ไหนอะไหนเออเขาอะอะเขาส่งมาปีมังกรทอง สองห้าหกเจ็ดเริ่มวันไหนสิ้นสุดเมื่อไหร่ search ด้วยคำว่าอะไรมันเนี่ย ตรงกับวันที่สิบกุมภา
แจ้งความแทน
คนไหนไลฟ์หา
มังกรทอง ก็คือ นักษัตรมังกรทองตรงกับวันที่สักวันเสาร์ที่สิบกุมภาสำหรับปฏิทินไทยจะเริ่มต้นมังกรทองวันที่วันอังคารที่เก้าเมษา
นึกสภาพออกเลย
แล้วมันนับอย่างนี้เราทำไมไม่ทำให้มันอยู่ตรงกลางอะ
เขาของไทยจะใช้ศาสตร์ไทยไง
หนูอยากให้ลูกเกิดพฤศจิกา
ศาสตร์ไทยก็คือวันสงกรานต์
ในใบเกิดนับสิบสาม
สิบสามเดือนสองสิบสามนี้หรอ
ยังไม่ทันเริ่มต้นชีวิตเลยก็คือตีกันแล้วตอนเนี้ย
งานยากแล้ว
ไฟเบอร์งอนแล้วไฟเบอร์ไม่งอนค่ะไฟเบอร์ต้องอดทนก่อนตอนเนี้ย ไม่
เขานับวันตรุษจีนพี่พีทบอก
คิดไปเองพี่พีทอะ ไม่มีแล้วจบหนูไม่มีลูก หนูไม่มี
เลยเหรอ
ถ้าหนูไม่ได้อย่างนั้นหนูไม่มีละ หนูเหนื่อย
ไม่ได้รอเลี้ยง
ท้อแล้ว